วัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กับช่างต้อมบาดาลนะคะ วันนี้เรามาติดตั้งโซล่าเซลล์นะคะ อ่าแปดแผงนะคะ นี่ เดี๋ยวเราไปดูน้ำกันนะคะ นี่นะคะ ปั๊มโจได หนึ่งพันห้าร้อยวัตต์นะคะ อันนี้เราลงไป สี่สิบ เมตร ทั้งหมด แปด แผง อันนี้ใช้ระบบไฮบริดนะคะ ไฮบริดนะคะ ไม่ต้องมันคอยบิดเองค่ะ แปดแผง แดดกำลังจ้าดีมากๆเลย ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามนะคะ ผลงานนะคะ เราอยู่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาค่ะ สามารถสอบถามข้อมูลสอบถามราคาได้นะคะ ฝากกดติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ